ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนิวัฒน์นะครับ แต่วันนี้ก็พามาตกปลาที่หมายเดิมนะครับ นี่นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ มีหน้าดินหนึ่งคันแล้วก็สปิวหนึ่งคันนะครับ หน้าดินที่ผมใช้ตกนะครับ มันจะใช้แค่ตะขอเดียวนะครับ นี่นะครับ เป็นตะกร้อนะครับ ใช้ขอเดียวนะครับ แต่ว่าจะทิ้งชิ้นให้มันยาวหน่อยนะครับ นี่นะครับชิ้นจะยาวหน่อยนะครับ แล้วก็มีคันสปิวนะครับสปิวก็ใช้ขอเดียวนะครับ ยังไงเดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีปลาไหมนะครับ นี่นะครับไม่โฟมนะครับใช้ไม่โฟมเล็กๆนะครับ ตะขอก็น่าจะเป็นประมาณ เบอร์เจ็ดเบอร์แปดเนี่ยครับ นี่นะครับ เรามาปั้นเหยื่อกันนะครับ นี่ครับ ก็ปั้น รูเท่านี้นะครับ แล้วก็ ไม่โฟมผมก็จะไม่เอาซ่อนนะครับผมจะเอาอาหารปั้นทับไปอีกชั้นหนึ่งนะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาอาหารเนี่ยครับ ใส่ทับที่ขอนะครับที่มีเม็ดโฟมอยู่นะครับ แล้วก็บีบนะครับ บีบอย่าให้เม็ดโฟมแตกนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้ตัวนะครับ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่กระดิ่งไว้นะครับเพื่อที่ว่าจะให้ รู้เวลาปลากินนะครับเพราะผมจะเล่นสปิวอยู่ข้างๆนะครับ หลายคนอาจจะไม่ติดก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมแล้ว มันดีกว่าครับเพราะเราไม่ต้องเสียเวลาไปดู ว่าปลาจะกินเมื่อไหร่อย่างนี้นะครับ เรานั่งตกสปิวได้ สบายนะครับ พอเราได้ยินเสียงกระดิ่งปุ๊บเราก็แค่วัดเฉยๆนะครับ เห็นครับ โอเคเรามาลุ้นกันนะครับ และนี่ก็คือคันสปิวนะครับ คันสปิวคันนี้ยาวอยู่สิบฟุตนะครับ นี่นะครับ ยาวมากนะครับ หมายตรงนี้มันจะแคบนะครับ มันเล่นได้แค่สองคันนะครับ เดี๋ยวดูไม่พร้อมกันนะครับทั้งสปิวแล้วก็ทั้งหน้าดินนะครับ หน้าดินได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ขอดูนะครับหน้าดินนะครับ โดนตัวนะครับ ปลากระมังไซส์ใหญ่นะครับเท่าฝ่ามือนะครับ เต็มแรกหมายนะครับ เดี๋ยวเรามาโยนก้อนที่สองกันนะครับ หน้าดินก้อนที่สองครับ ก้อนที่สองก้อนที่สอง นี่นะครับ ปลากระมังตัวที่สองนะครับไซส์ใหญ่ใช้ได้นะครับ เท่าฝ่ามือแล้วนะครับ โอ้โห นี่นะครับ ครับผมตอนนี้ก็ห้าโมงกว่านะครับ มาตอนบ่ายสามกว่านะครับก็ ฟ้าเริ่มมืดนะครับก็คงต้องเก็บของกลับบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูผลงานของวันนี้นะครับ วันนี้ได้ปลาหวีไซส์ใหญ่สองตัวนะครับ นี่นะครับ ยังไงคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับครับผมสวัสดีครับ